มันเป็นเสียงที่ร้องเรียกให้พวกคุณกลับบ้าน กลับไปหาตัวเอง และเพื่อให้พวกคุณได้กลับไปรวมเป็นหนึ่งเดียวกันใหม่อีกครั้ง เข้าสู่การตื่นรู้ เสียงเรียกร้องจากภายใน เมื่อเร็วๆนี้พวกคุณได้ยินเสียงร้องเรียกบ้างไหม ซึ่งบางทีมันอาจจะมาในรูปแบบของความรู้สึกว่า เหมือนมีใครมาเคาะประตูบ้าน เคาะประตูห้องอยู่ตลอดเวลา แต่มันก็ไม่ใช่เสียงร้องเรียกที่มาจากภายนอก หรือมาจากสวงสวรรค์ที่ไหนหรอกนะ แล้วมันก็ไม่ได้มาจากเสียงเป่าแตรของมหาเทพกาเบรีเอล เพราะแท้ที่จริงมันเป็นเสียงร้องเรียกมาจากภายในของพวกคุณเอง เสียงเรียกร้องที่ว่านี้มันมาจากกายแห่งความตระหนักรู้ หรือ Body of Consciousness ของพวกคุณเอง ซึ่งก็คือกายที่เกิดจากการผสานรวมกันเป็นหนึ่งเดียวกันแล้ว ของร่างกายเนื้อ จิตใจ วิญญาณของพวกคุณเอง และกายแห่งความตระหนักรู้ของพวกคุณนี้ มันมีความตระหนักรู้แบบเต็มพิกัดของพวกคุณบรรจุอยู่ ไม่ใช่มีแค่ความตระหนักรู้แบบคับแคบ และมีข้อจำกัดของมนุษย์ของพวกคุณเท่านั้น และเสียงเรียกร้องที่ว่านี้ มันพยายามที่จะทำให้พวกคุณหันมาสนใจมันมานานแล้ว แต่พวกคุณก็ได้พยายามที่จะปิดมันลงมาโดยตลอด ก็เหมือนกับการที่พวกคุณมักจะปิดหน้าต่างเสีย ถ้ามีสุนัขมาเห่าอยู่ข้างนอก แล้วพวกคุณก็จะถามตัวเองว่า นั่นมันเสียงอะไรนะ ช่างน่ารำคาญซะจริงๆ แต่เสียงเรียกอันนั้นมันก็คือเสียงจากข้างในของพวกคุณเอง ที่กำลังร้องเรียกพวกคุณอยู่ มันเป็นเสียงที่กำลังร้องเรียกให้พวกคุณกลับบ้าน เพื่อไปหาตัวเองอยู่ณที่นี่และเดี๋ยวนี้ มันเป็นเสียงเรียกให้กลับไปรวมเป็นหนึ่งเดียวกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง โดยไม่มีวาระอื่นใด นอกเหนือจากการกลับไปรวมกับตัวเองใหม่ ดังว่านี้เลย เพราะว่ามันไม่ต้องการอะไรนอกจากที่จะได้อยู่กับพวกคุณ และได้แบ่งปันประสบการณ์ชีวิตกับพวกคุณ และได้นำพาเอาความหลงไหล หรือแพชชั่นระดับหนึ่ง ที่ได้ถูกปิดกั้นเอาไว้นานแล้ว กลับมาคืนมาใหม่อีกครั้งหนึ่งเท่านั้นเอง เพราะว่ากายแห่งความตระหนักรู้ของพวกคุณที่ได้ถูกแบ่งออกเป็นส่วนๆนั้น บัดนี้มีความปรารถนาที่จะได้กลับมาอยู่ร่วมกันใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้ว ซึ่งการกลับมาผสานรวมกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนี้ ก็จะต้องอาศัยพวกคุณที่กำลังอยู่ในปัจจุบันขณะนี้เป็นผู้กระทำ ซึ่งก็คืออยู่ในสภาวะที่ไม่มีการเกิดที่พวกคุณกำลังดำรงอยู่ในขณะนี้ หรือก็คือในตัวตนที่ไม่ใช่ตัวตนจากเมื่อวานนี้ แต่คือตัวตนที่แท้จริงของวันนี้ เพราะว่ามันต้องการที่จะกลับมารวมกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง ต่อไปเป็นความคิดเห็นเพิ่มเติมจากผู้แปลนะคะ ตรงท่อนนี้ผมไม่ค่อยเข้าใจครับ แต่คำว่าพวกคุณในตอนนี้อาจจะหมายถึงตัวตนของพวกเราที่อยู่ในมิติที่ไร้กาลเวลาที่เรียกว่า I am present ก็ได้จากคุณชยุทธผู้แปลนะคะ ด้วยความตระหนักรู้ของพวกคุณ พวกคุณกำลังจะสามารถเข้าใจและรับรู้ถึงเสียงเรียกอันนั้นได้ เพราะว่ามันได้พยายามที่จะร้องเรียกพวกคุณมานานแล้วในฝันของพวกคุณ มันได้พยายามที่จะร้องเรียกพวกคุณมานานแล้วผ่านทางเสียงกระซิบเบาๆของมัน หรือผ่านทางอาการเจ็บปวดของร่างกายของพวกคุณ หรือผ่านทางปัญหาทางอารมณ์ต่างๆ เพราะฉะนั้นจงรับฟังมัน เพราะว่ามันออกมาจากข้างในพวกคุณเอง แต่มันก็ไม่จำเป็นว่าเสียงร้องเรียกนี้จะต้องออกมาในรูปแบบของคำพูดเสมอไปนะ และมันก็จะไม่บอกพวกคุณด้วยว่าจะต้องทำอะไรบ้าง เพราะว่าความเป็นพวกคุณอันนี้มันไม่ต้องการที่จะบอกพวกคุณว่าพวกคุณจะต้องทำอะไรบ้าง เพราะว่ามันแค่อยากจะอยู่กับพวกคุณเท่านั้นเอง มันไม่ได้มาบอกว่าคุณจะต้องทำสิ่งนี้สิ่งนั้น หรือต้องทำกับคนนั้นๆ หรือคนคนนี้ เพราะว่านั่นจะไปขัดแย้งกับธรรมชาติของจิตสำนึกและความตระหนักรู้ และก็ขัดแย้งกับสิ่งที่พวกคุณเป็นอย่างสิ้นเชิงอีกด้วย เพื่อนๆที่รักทั้งหลาย จงตระหนักรู้ไว้ด้วยว่าโลกใบนี้ช่างเป็นสถานที่ที่ยอดเยี่ยมยิ่งนัก แม้ว่าพวกคุณจะพากันผ่านพ้นช่วงเวลาแห่งความทุกข์ยากลำบากมามากมายแล้วแค่ไหนก็ตาม แต่ว่าโลกใบนี้ก็ยังคงเป็นสถานที่ที่ยอดเยี่ยมอยู่ดี และในวันนี้หากพวกคุณจ้องมองเข้าไปในดวงตาของมนุษย์โลกคนอื่น โดยที่ไม่เอาแต่ไปต่อสู้กับศัตรูที่ไม่ใช่ศัตรูของตัวเองอยู่ และไม่มัวแต่คิดว่าตัวเองจะต้องไปปกป้องตัวเองจากอะไรอยู่ แต่พวกคุณสามารถที่จะกลับไปจ้องมองตากันแบบตรงๆ และอย่างจริงใจได้ใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วล่ะก็ พวกคุณก็จะพบว่าสิ่งที่ดูเหมือนว่ามันคือความวุ่นวายนั้น แท้ที่จริงแล้วมันไม่ใช่เลย เพราะพวกคุณจะได้พบว่าทุกสิ่งทุกอย่างทั่วทั้งสรรพสิ่งทั้งปวงนี้ มันกำลังเป็นไปด้วยดีอยู่แล้ว มนุษย์โลกมีทางเลือกเสรีจริงหรือไม่ แล้วถ้าไม่ใครล่ะจะเป็นผู้ควบคุมอยู่เบื้องหลัง ใครล่ะที่เป็นคนเลือกครอบครัวทางชีวภาพนี้มาให้กับพวกคุณ แล้วทักษะความชำนาญและพรสวรรค์ต่างๆของพวกคุณล่ะ มันมาได้อย่างไร ใช่ มันมาจากอิทธิพลของโหราศาสตร์หรือเปล่า หรือว่ามันมาจากพระเจ้ากันแน่ หรือว่ามันมาจากทวยเทพทั้งหลายที่คอยปกปักรักษาพวกคุณอยู่ หรือว่ามันจะมาจากวิญญาณผู้นำทางของพวกคุณเองกันล่ะ หรือว่ามันจะเป็นตัวตนที่สูงส่งกว่าของพวกคุณ Higher Self หรือไม่ มันก็จะมาจากจิตวิญญาณต้นธาตุของพวกคุณนู่นเลยล่ะ Oversoul หรือว่ามันจะเป็นแค่โชคชะตา หรือพรหมลิขิตธรรมดาธรรมดาเท่านั้นล่ะ หรือจริงๆแล้วมันก็คือความโชคร้ายอย่างหนึ่งเท่านั้นเอง ใครกันหนอที่เป็นผู้คอยควบคุมอยู่เบื้องหลังเรื่องราวเหล่านี้ ซึ่งคำตอบก็คือมันก็แล้วแต่ คือมันจะขึ้นอยู่กับว่าพวกคุณกำลังมีระดับจิตสำนึกอยู่ระดับไหนน่ะสิ เพราะว่าวิญญาณของพวกคุณเองก็จะมีท่วงทำนองเพลงเป็นของตัวมันเองอยู่ คือมันจะไหลไปตามลำน้ำเรื่อยๆ เพื่อโต้คลื่นแห่งประสบการณ์ชีวิต มันจะประมาณว่ามันไม่ค่อยแคร์อะไรนัก เพราะว่าวิญญาณของพวกคุณกำลังได้รับประสบการณ์ที่มันปรารถนาอยู่ และมันก็กำลังขยายตัวและกำลังแสดงออกมาอยู่ตลอดเวลาด้วย แม้ว่าการแสดงออกดังกล่าวนั้นจะหมายถึงการที่พวกคุณจะต้องร้องคร่ำครวญด้วยความทุกข์ยากก็ตาม แต่จิตวิญญาณของพวกคุณก็ยิ่งจะอยากมีประสบการณ์กับมัน และก็แสดงมันออกมาอยู่ต่อไป เช่น ปัญหาด้านสุขภาพ คือการแสดงออกอย่างหนึ่งด้วยนะ และวิญญาณของพวกคุณก็คือผู้ที่ยินยอมให้มันเกิดขึ้นกับพวกคุณด้วย เพราะว่าพวกคุณจะต้องไม่ลืมว่า วิญญาณของพวกคุณนั้นมีความแตกต่างจากพวกคุณที่กำลังเป็นมนุษย์โลกอยู่นี้อย่างสิ้นเชิง ในด้านความต้องการ ความปรารถนา และแรงบันดาลใจอย่างแรงกล้า หรือ passion เพราะว่าตัวตนภาคที่เป็นมนุษย์โลกของพวกคุณ จะหมกมุ่นอยู่แต่กับการยึดมั่นถือมั่นในอัตตาตัวตนของตัวเอง และหมกมุ่นอยู่กับการเอาชีวิตรอดเท่านั้น แต่พวกคุณก็อยากจะพูดว่าก็ใช่นะสิ เพราะว่าฉันกำลังสร้างโลกแห่งความเป็นจริงของตัวเองขึ้นมาอยู่นี่ แต่นั่นมันไม่ใช่เลย ไม่ใช่เลยแม้แต่น้อย เพราะว่าโลกแห่งความเป็นจริงของพวกคุณจำนวนมากมายก่ายกอง กำลังได้รับผลกระทบ และก็กำลังถูกสร้างขึ้นจากรูปแบบคลื่นของตัวตน ภาคที่เป็นวิญญาณของพวกคุณเองอยู่ตลอดเวลาอยู่ด้วย เพราะฉะนั้นแล้ว มันจึงหมายความว่า พวกคุณในเวอร์ชั่นที่เป็นมนุษย์โลกนี้ ไม่ได้สร้างประสบการณ์ชีวิตของตัวเองขึ้นมามากสักเท่าไหร่เลย อ้าว แล้วอย่างนี้มนุษย์โลกมีทางเลือกเสรีอยู่จริงหรือเปล่า คำตอบก็คือไม่เลย ไม่เลยแม้แต่นิดเดียว เพราะว่าถ้ามนุษย์โลกมีทางเลือกเสรีจริงๆ ชีวิตของพวกเขาก็คงจะแตกต่างไปจากนี้อย่างสิ้นเชิงเลยทีเดียว เพราะว่าปกติแล้วมนุษย์โลกก็จะตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของสิ่งต่างๆมากมายหลายอย่างอยู่แล้ว เช่น ศาสนา กรรม ลัทธิความเชื่อด้านจิตวิญญาณ โหราศาสตร์ ความลังเลสงสัย ความกลัว ความรู้สึกผิด การทำตามอย่างกัน และระบบความเชื่อที่ล้าสมัยแล้วทั้งหลาย เป็นต้น แล้วแบบนี้จะเรียกว่ามนุษย์โลกมี free will ได้อยู่หรือเปล่า เป็นคำถามจากผู้แปลนะคะ แต่มนุษย์โลกก็ยังชอบคิดว่าตัวเองมีทางเลือกเสรีอยู่ เช่น ฉันมีทางเลือกที่จะลาออกจากงานเมื่อไหร่ก็ได้ เป็นต้น แต่เขาก็จะไม่ลาออกหรอก เพราะว่ากลัวจะไม่ได้รับเงินเดือน หรือฉันมีทางเลือกที่จะไปอยู่ที่ไหนก็ได้ เท่าที่ฉันต้องการ แต่เขาก็ไม่ย้ายไปอยู่ที่ที่ที่เขาต้องการจริงๆหรอก ดังนั้นเขาจึงยังคงอาศัยอยู่ในเมืองที่เขาเกิดต่อไป และเขาก็อยู่ข้างๆบ้านของคุณพ่อคุณแม่ของเขาอีกซะด้วย อันที่จริงแล้วมนุษย์โลกก็เคยมีฟรีวิลอยู่เหมือนกันนะ เพียงแต่ว่าพวกเขาเลิกใช้งานมันไปนานแล้วเท่านั้นเอง ดังนั้นในตอนนี้พวกเขาจึงไม่มีมันอีกแล้ว แต่พวกเขาก็ยังคงเสแสร้งว่าตัวเองมี free will อยู่เหมือนเดิมนะ เพียงเพราะว่าพวกเขาคิดว่าพวกเขามีมายาการของ free will อยู่ ที่ว่าจะสามารถเลือกใส่ชุดสีฟ้าหรือชุดสีแดงไปทำงานก็ได้ แต่มันไม่ใช่เลย เพราะว่ามนุษย์โลกไม่มี free will เหลืออยู่เลย พวกเขาไม่มี free will เหลืออยู่แล้วจริงๆ ฉันหวังว่าคำพูดเมื่อสักครู่นี้จะทำให้พวกคุณหลายคนรู้สึกโกรธขึ้นมาบ้างแล้วล่ะ เพราะว่าพวกคุณชอบคิดว่าตัวเองยังมี free will อยู่ ซึ่งนี่อาจจะช่วยให้พวกคุณรู้สึกเห็นคุณค่าของสิ่งที่ตัวเองได้สูญเสียไปแล้วขึ้นมาบ้างก็ได้ เพราะความจริงคือพวกคุณมี Divine Will อยู่ด้วย ซึ่งก็คือพระประสงค์ของเบื้องบน ซึ่งเรื่องนี้ โทเบียสได้เคยพูดเอาไว้หลายปีมาแล้ว แต่ข้อความสื่อสารชุดนั้นพวกคุณก็ลืมมันไปแล้ว ในตอนนี้พวกคุณไม่อยากฟังมัน เพราะว่าเขาบอกว่าความประสงค์ของตัวตนภาคที่เป็นมนุษย์โลกของพวกคุณนี้ มันได้ถูกควบคุมโดยพระประสงค์จากเบื้องบนอยู่อีกทีหนึ่ง ซึ่งก็คือพระประสงค์ของคลื่นของวิญญาณของพวกคุณเอง หรือก็คือท่วงทำนองการร่ายรำของวิญญาณของพวกคุณเองนั่นเอง และนี่แหละคือสาเหตุของเรื่องราวมากมายที่เกิดขึ้นในชีวิตของพวกคุณล่ะ แต่นี่ก็ไม่ได้หมายความว่าวิญญาณของพวกคุณกำลังยัดเยียดประสบการณ์อันเลวร้ายทั้งหลายมาให้กับพวกคุณอยู่หรอกนะ แต่มันหมายถึงในมุมมองของวิญญาณของพวกคุณแล้ว มันยังมีอะไรอีกหลายอย่างที่มีความสำคัญซะยิ่งกว่าการเล่นสนุกของมนุษย์โลก และสำคัญยิ่งกว่าความพยายามอย่างสุดความสามารถของมนุษย์โลก ที่จะควบคุมชีวิตของตนเองให้ได้ และที่จะให้ได้รับความพึงพอใจ และที่จะสร้างอัตตาตัวตนของตัวเองขึ้นมา และที่จะให้ตัวเองมีชีวิตรอด เพราะว่าสิ่งเหล่านั้นในมุมมองของวิญญาณของพวกคุณแล้ว มันไม่สำคัญอะไรเลย เพราะว่ายังไงเสียวิญญาณของพวกคุณก็ยังมีชีวิตรอดอยู่ดี เพราะว่าวิญญาณของพวกคุณไม่มีวันตาย แล้วก็พระเยซูก็ไม่ได้ตายเพื่อไถ่บาปให้กับพวกคุณหรอกนะ แต่ที่พวกคุณพากันเศร้าโศกไปแล้วนั้น ก็เป็นเรื่องที่ดีแล้ว มันเป็นเพราะอีโก้ของพวกคุณเท่านั้นแหละที่ทำให้พวกคุณคิดไปว่าพระเยซูตายเพื่อไถ่บาปให้กับพวกคุณ แต่พระเยซูได้มาถึงจุดที่สามารถพูดได้ว่า ตอนนี้ฉันกำลังจะทำให้ตัวตนภาคที่เป็นวิญญาณของฉัน กับตัวตนภาคที่เป็นมนุษย์โลกของฉัน มาบรรจบกันแล้วณที่นี่และบนโลกใบนี้ ดังนั้นฉันจึงไม่แคร์อะไรอีกต่อไปแล้ว ฉันจะอยู่หรือจะตาย เพราะว่าฉันเบื่อที่จะอยู่ในกรงขังแห่งความเป็นมนุษย์ของฉันเต็มทนแล้ว ฉันเบื่อที่จะต้องอยู่ห่างจากตัวตนที่แท้จริงของฉันเต็มทน ฉันเบื่อที่ตัวตนภาคที่เป็นวิญญาณของฉันกับตัวตนภาคที่เป็นมนุษย์โลกของฉันต้องแยกออกจากกันเต็มทนแล้ว เพราะฉะนั้นฉันจึงอยากที่จะกลับไปอยู่กับตัวตนที่แท้จริงของฉันเองสักที แล้วทันใดนั้น ตัวตนภาคที่เป็นมนุษย์โลกของเขากับวิญญาณของเขาก็ผสานรวมเข้าด้วยกัน ซึ่งก็คือการที่สวรรค์และโลกมนุษย์ผสานรวมเข้าด้วยกันนั่นเอง จนในที่สุดแล้วคลื่นของสิ่งศักดิ์สิทธิ์กับคลื่นของมนุษย์โลกก็มาบรรจบกัน แล้วพระเยซูตายบนไม้กางเขนไหม ไม่เลย เพราะว่าเขากลับมามีชีวิตใหม่อีกครั้งบนไม้กางเขนนั้น และร่างกายเนื้อของเขาก็ไม่มีความหมายใดๆอีกเลย เขารู้ตัวเมื่อเขาได้มาถึงจุดตัดนั้นแล้ว แต่อย่างไรก็ตามสัญลักษณ์รูปไม้กางเขนนี้ก็คือสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นมาในภายหลัง หลังจากเวลานั้นตั้งหลายร้อยปีเลยทีเดียว เพื่อใช้เป็นส่วนหนึ่งของการสะกดจิตทางศาสนา โดยใช้คำว่า เขาตายเพื่อล้างบาปให้แก่พวกคุณ แต่ฉันไม่ติดไม่คิดอย่างนั้นนะ เพราะว่าไม่มีใครสามารถมาตายเพื่อล้างบาปให้กับพวกคุณได้ และอีกอย่างหนึ่ง ความหมายดั้งเดิมของสัญลักษณ์รูปไม้กางเขนนั้นก็คือ จุดตัดของคลื่นของวิญญาณกับคลื่นของมนุษย์โลกที่มาบรรจบกัน แต่ว่าตอนนี้มันกลับถูกใช้เพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งความทุกข์ทรมาน ความเจ็บปวด ความรู้สึกผิด และการควบคุมไปซะแล้ว เพื่อนๆที่รักทั้งหลาย พระเยซูได้ตื่นขึ้นมาจากบนไม้กางเขนนั้น และในช่วงเวลานั้นเท่านั้นเองที่เขาได้ปลดปล่อยร่างกายเนื้อของเขาไป แต่เขาก็ได้ใช้ชีวิตอยู่ต่อไปอย่างสนุกสนานกับแมรี่ แม็กดาเลน และพวกเขาก็มีลูกด้วยกันหลายคนด้วย แม้ว่าเขาจะไม่มีกายเนื้อแล้วก็ตาม ลูกๆของพวกเขาน่ารักมากซะด้วย ใช่แล้ว พวกคุณสามารถที่จะมีเซ็กได้ด้วย แม้ว่าจะไม่มีกายเนื้อก็ตาม นี่คือความจริง จริงๆ ต่อไปเป็นความคิดเห็นจากผู้แปลนะคะ เรื่องที่ท่านพูดถึงพระเยซูนี้ก็อย่ามาถามผมนะครับ ว่าตกลงมันเป็นยังไงกันแน่ ทำไมข้อความบอกอย่างนี้ ข้อความนั้นบอกแบบนั้น เพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ผมเป็นแค่ผู้แปลใช้วิจารณญาณกันเองนะครับ จากผู้แปลคือคุณชยุทธนะคะ ก็ขอขอบคุณเพจคุณชยุทธนวรัตน์มาณที่นี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ